วันนี้เป็นวันพุธที่ 16 เดือนตุลาคม 2567 คุณโยมเกียรติศินนท์ ทาบศรีพร้อมด้วยนางสาว
เชิญนั่งรอก่อนครับสวัสดีครับ
นลินพิชชา อัศวชยพันธ์ ได้มาทำบุญก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าอย่าอินแปงจงปกปักรักษาคุณโยม ทั้งสองขอให้มีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญ เจริญด้วยบารมีเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขภละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อทุกท่านเทอญ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูรินติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย วิวัชชัน
ปัญจันโตสัมมาโล
โค
โก
วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง